สวัสดีครับมื้อนี้มาอยู่กับช่องน้องตั๊กกี้ครับ มื้อนี้พามาเบิ่ง รถแมคโคร kobelco ครับ Mark Three ครับสองร้อย Mark Three รถสมัยแต่ยี่สิบปีก่อนครับเนี่ย รถประจำบ่อหินครับเนี่ย บ่ได้ค่อยได้ตักดินเนาะครับตักแต่ลูกรังประจำครับเนี่ยเบิ่งสภาพเลยครับ แขนกระดำเมดครับเนี่ย ยังไหววะครับนี่ว่าเจาะลูกรังนี่ครับเนี่ย เดี๋ยวเอาสเปรย์ไว้สองขั้นครับ เอาขั้นใหญ่มา เจาะครับเจาะแล้วตักกองขั้นน้อยตักขึ้นรถดำครับพอได้เศร้ามีแห้งรถใหญ่ไปน้ำครับ รถใหญ่ทำงานหลายบ่เลยครับ ควนแตกออกอูดเอาครับน้ำมันจักแตกออกเลยนะครับเนี่ย คือเก่าไทยมากครับ ได้เกือบสิบปีแล้วครับคือเก่าไทยมา นี่เครื่องเร่งเบาไว้ครับนี่ เครื่องเร่งประมาณพันเจ็ดพันแปดครับเนี่ย บ่ได้เร่งแห้งครับ อีดอีดแอดแอดนี่ว่าเป็นหยังครับคนขับว่าค่อยได้อัดจระบีครับ ก็เลยเอดแอดอีดอีดเรียบร้อยครับ เมื่อปุงกี้ไปแล้วครับสองหน่วยครับนี่ปุงกี้หน่วยที่สามครับพัดแต่ ซื้อคันนี้มาครับเนี่ย งัดไปสามครับ หินก็เป็นหินแม่รังครับ ก็บ่ค่อยหนาหินให้หน้าครับก็ มี มองหลายสุดก็เม็ดครับมองน้อยสุดก็เศร้าสามสิบเส้นครับพอเล่มๆไป หายากครับ เดี๋ยวเบิ่งคันใหญ่ไปก่อนครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคันน้อยทีหลังครับ ว่าคันเฮ็ดเครื่องจักเทียครับนี่คันแต่ซื้อมานี่คันนี่ ความเร็วนี่ว่ายังฟืดฟาดฟืดฟาดอยู่ครับเนี่ย เก่าได้สภาพครับ ถ้าไปแต่งขึ้นใหม่นี่คือสิสวยงามเลยครับเนี่ย สภาพนี่ ยังเร็วครับ น่าสิเป็นเครื่องเร่งเบาครับเนี่ย เครื่องมันเร่งเบา โอ้น แล้วว่ารถคันนี้ แรงดึงมันหลายดีครับเนี่ยแรงงัดกับแรงดึงบุกี้มันนี่ครับ มันแห้งดีครับรถคันนี้ โอ้ครับเบิ้งโลดเบิ้งแห้งขวดโลดครับ มันก็สิประมาณนี้แหละครับ ความแรงมัน รถโกเบมันก็มีแน่เรื่องแขนแตกครับเนี่ย แขนมันอยากแตกจักหน่อยครับ โอ้ลั่นตักๆเลยครับ เอาเบื้องข้างนี้ครับเบื้องแขวเลยครับ งัดเต็มๆเลยครับ ขึ้นมาครับขึ้นมาครับ โอ้ เอามากับมาสมไว้น้ำครับเนี่ย แต่เสียวแต่หินล้วนๆนี่มันก็สิเหนียวครับ ต้องเอาส่วนผสมใส่จักน้อยครับ แอร์เปิดมาเลยครับเปิดแอร์นี่ ความร้อนดีขึ้นจำมับครับเนี่ย แล้วต้องปิดแอร์ครับ ทำงาน ไว้โต๊ะคัดผงกี้ก็สิรุดเฮียแล้วครับเนี่ย มันตะดีดตาเขาครับเนี่ย โอ้ยมันสีดีดตาเขาเลยครับแนวเนี่ย โต๊ะคัดหูผงกี้ก็รุดเฮียแล้ว มองขาโต้งเต้งเลยครับเนี่ย โอ้ สวดสวดเลยครับ แต่ว่าคันเป็นรถน้อยก็สิลำบากแน่น้อยครับ รถน้อยหนักกดบ่มีครับ นี่รถนี้มันแรงกดหลายครับ แต่ว่าแรงกดหลายแต่ว่าหันรถเก่าครับแต่ว่ากับพอถูพอไถครับ โอนพ่วนว่ามันสูงให้ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งเครื่องรถครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งเครื่องรถ มา
สองห้า
ใส่เกียร์ไหนอันนี้มันขึ้นหนักเหรอ อ่ะ
โหลดแน่น
นี่ครับเกียร์มีหาเกียร์ครับน่าจะใส่เกียร์หาครับเนี่ย ติดหนักแห้งเลยครับเนี่ย เอารถดำเข้ามาพอดีครับ เดี๋ยวส่วนก็รถดำไปเลยครับ แกนก็แตกลงครับ ใส่เกียร์ใส่เกียร์สูงเลยพ่อครับเนี่ยโอ้ย คนโหดหยังคือว่าต่ำหัวขาคนนี่ หาเบิ้งครับสิใส่กักตาครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งข้างล่างเลยครับ แห้งอยู่บ่รถอยู่เนี่ย
ฮะ
รถแห้งอยู่บ่
เออซ้ำนี่ล่ะ
อ๋อ เอามาเบิ้งครับคันนี้ใส่เท่าไหร่ครับเนี่ยคันนี้ โอ้ครับ เกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้ว หมุนนี่ไม่ค่อยอยากแรงมาไหนครับหมุนมันจะเป็นซี อืดๆนี่ก็น้อยครับ โอ้หัวเต้นเลยครับ เอาเอาเข้าไปครับ เหลืออีกแค่เซนนี่เนี่ย
ฮะ
เหลืออีกแค่เซน
แล้วก็
เหลืออีกแค่เซน
เหลืออีกเส้นหนึ่ง
บ่เทอัดขวางเลยบ่เนี่ย
บ่สาม
บ่ เดี๋ยวนี้ก็บาทนี่
จับ
บ่
มันสามหายละมั้ง
บ่ นี่ครับกันปูดเอากสิก้อนที่เล็กหน่อยก็น้อย กันนี้อัดกสิก้อนใหญ่ครับ เพื่อเพื่อนควรนะครับ ไหลออกเป็นเหล้าเป็นเหล้าครับวางดอกไฟ
มีงานเฮ็ดไหม แล้วเบิดแล้วบ่
วัดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็ครับเดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมช่องน้องตั๊กกี้ครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับ